น้ำหอมกุหลาบหลักร้อย
จนถึงหลักหมื่นครับผม
ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวไหนกันบ้าง เริ่มกันที่อันดับแรกเป็นส่วนของกุหลาบ daily แล้วก็เริ่มตัวที่หลักร้อยเลยก็คือตัวนี้ Body Breeze Riona นั่นเองครับ เป็นตัวหนึ่งที่ให้ความเป็นกุหลาบที่มันมีความแบบ fruity ด้วย แล้วก็มีความแบบไม้ๆแทรกเข้ามาทำให้มันรู้สึกว่าแบบคือมันไม่ได้ดูเป็นกุหลาบที่
ลอง
sharp ขนาดนั้นดูไม่ได้ดูใช้ยาก มันเป็นกุหลาบที่เหมาะกับผู้หญิงวัยทำงานมากๆเลยนะทาปากสีแดงๆหน่อยเป็นคนที่ดูมั่นใจมากๆตัวนี้คือจบเลยแล้วกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆในงบไม่เกินแบบ400อ่ะ349
อืม
บาทอะดีมากๆแล้วก็ตัวต่อมาสำหรับ daily นะไล่ความแบบเบาบางขึ้นไปถึงเรื่องแบบ sharp เลยนะในหมวดของ daily อ่ะจะให้ตัวนี้ Sundalo Rose Me Tender เป็น feel แบบกุหลาบที่มันมีความแบบติดแป้งเบาๆหอมหวานอ่อนๆเป็นกลิ่นแบบมีความแบบ white floral แทรกเข้ามาด้วย มันไม่ได้เป็นกุหลาบที่ sharp เหมือนแบบโซนฝั่งเนี้ยอันนี้คือกุหลาบที่มันมีความ outstanding ในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าอันพวกเนี้ยจะเป็นกุหลาบที่คุณสามารถหยิบมาใช้ daily ได้แบบเออวันนี้คือเราอยากให้รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่โรแมนติกนะ
อืม
ใช้งานได้ทุกวันอ่ะเนี่ยสองตัวนี้ อันนี้จะคือกุหลาบที่ผมว่ามันคือกุหลาบที่ใช้ง่ายที่สุดในชีวิตผมละ มันเป็นกุหลาบตัวนึงที่รู้สึกว่าเขาเอา clove มาตัดความเป็นกุหลาบให้มันไม่แหลมอ่ะผมชอบมาก คือมันเป็นกุหลาบที่แบบดมง่ายมากๆอ่ะมันคือกลิ่นความ spice ก็คือความเครื่องเทศอ่ะมาแทรกความกุหลาบทำให้มันไม่ได้
อืม
sharp ไปอ่ะมันจะไม่ใช่ daily แบบคุณไปทำงานปกติอ่ะมันใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะพูดอย่างนี้ คือคุณสามารถฉีดไปออกงานช่วงเช้าแบบไปเจอผู้ใหญ่ได้สบายๆเลยขวดเนี้ยมันให้ look คุณแบบผู้ดีมากๆเลยอ่ะกับตัว Penhaligon Duchess Rose นั่นเองครับอ่ะตัวนี้เพิ่งได้ดมมาจากน้องเหนือเลยก็คือ Byredo Rose of No Man's Land นั่นเองครับ ตัวนี้ให้กลิ่นแบบ คือดูจากชื่ออะมันดูเป็นกลิ่นที่เข้าถึงยากนะ แต่พอได้ดมจริงแล้วอ่ะมันมีความเป็นกลิ่นแบบ เหมือนคุณไปอยู่ในสถานพยาบาล เจอพยาบาลสวยๆ แล้วก็ให้กลิ่นที่มันมีความสะอาดสะอาดอะไร feel นั้นอ่ะ ดูเป็นคนที่แบบน่ารักปลอดภัยอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆเลย ดูเป็นคนที่ clean มากๆเออ
แต่ก็มีแบบมีเสน่ห์อะ
มีเสน่ห์ใช่อะไรประมาณนั้นคือตัวนี้เออตัวนี้ดีมากๆเลยนะ
เออ เห็นภาพ
คืออยากให้ลองอ่ะ มันเป็นชื่อที่เอาแค่ชื่อคือเท่มากเลยนะ Rose of No Man's Land อ่ะ what เนี่ยเท่มาก
<laughs> อืม
แล้วก็
เขามีแบบว่าเวอร์ชันใหม่ด้วย
Absolute ปะ
ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยต้องไปลองแล้ว
ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะ feel แบบสบายๆอ่ะ
อืม
ผมใช้แบบวัน introvert อะวัน introvert
ขวดต่อมาอันนี้เป็นคนต้องพูดว่าเป็นคนที่ลึกลับพอสมควรเลยที่ใช้ขวดเนี้ยมันไม่ใช่ลึกลับหรอกแต่ว่ามันเป็นน้ำหอม daily แล้วก็มีความเท่สุขุมลึกลับไปในตัวเลยอะเปิดมาเป็นความแบบแป้งๆเด็กๆนะแต่ว่าพอฉีดจริงๆแล้วมันมีความแบบเท่อะทุกคนให้นึกภาพนะมันคือกุหลาบไอริสที่มันมีความควันๆเข้ามา
อืม
เป็นตัวที่อวยแล้วอวยอีกอะก็คือ Diptyque Fleur de Peau นั่นเองครับตัวนี้ดีมากมันเป็นกลิ่นที่ทั้ง projection ทั้งเรื่อง performance มันแบบมันกินขาดมากๆเลยอะฉีดไปไหนคนก็ได้กลิ่นคุณอะแล้วก็ติดทนมากติดทนแบบ over 8 hours เออ
อืม แสดงว่าผมอะผมเห็นแบบเห็นต่างนิดนึงผมมาคิดว่ามันแบบกลิ่นที่แบบน่ารักอะ
อ่า น่ารักใช่ไหม
มันน่ารักมากเลยแบบกลิ่นแรกที่พอดมถึงอะนึกถึงแบบเด็กผ้าอ้อม
อืม
แป้งอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ feel นั้นอะสำหรับผมนะ
มันมีความสะอาดเนาะ
แต่ว่าถ้าเรื่องความ daily เรื่องความอะไรอะใช่เลยมันแบบมันใช้ได้อะมันคือแบบเรียกว่าอะไร
อืม ใช้ได้จริง
versatile มากอะ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็ไปต่อกับโซนของตัว Night Time เป็นออกงานออกเดท
<laughs> นะครับผมเราก็มา represent ฝั่งกลางคืนกันบ้าง เริ่มจากนี้แล้วกัน Sundaro เหมือนกันนะครับผม Unspoken Rose ตัวนี้นะครับแทบจะเป็นพรีเซนเตอร์ละเป็นกุหลาบที่ผมรู้สึกว่ามัน real อ่ะมันเป็นกุหลาบที่
อืม
real แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบติดเขียวหรืออะไรหรอก projection มันก็โอเคมันดีเลยแหละ ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้หลายโอกาส ไม่ว่าจะแบบ
อืมอืม
ออกเดทได้ก็ได้นะ
ได้แต่ว่า
ออกเดทก็ได้
คือตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความ sharp กว่าตัว Rose Me Tender อืม
อ่ะใช่ เทียบกันง่ายๆเลยก็คือฝั่งกลางวัน Love Me Tender ฝั่งกลางคืน
อืมอืม
Unspoken Rose
ใช่แล้วราคาดีด้วย2,100ป่ะ2,100ป่ะน่า 2,100
เออเล็กๆไม่เกิน
ถ้าตัวนี้ remind ง่ายๆเลยอะ Gris Dior
นะ
Gris Dior
Gris Dior อ่ะ
เออเออมันคือ Gris Dior ที่มันไม่ได้ sharp เท่าอ่ะ
ผม Gris Dior ที่บวกกุหลาบเข้ามาอีกเท่าหนึ่ง
อืมอืมประมาณนั้นใช่
<laughs> ใช่ใช่ ตัวนี้นะครับผมต่อไปเลมูลามูนะครับผมตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยดม
ของเลมูน
แต่ผมอะรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นแบบคนสวยอะคือถ้าเอาตรงๆนะ ถ้าดมแบบดมเองอะมันหนักหนักมากเลย
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าลองนึกภาพว่าเรามีคนเดินสวนแล้วได้กลิ่นแบบ
เป็นผู้หญิงสเปคตรงสเปคเราอะไรเงี้ย
โชยๆอะ โอ้โห ไม่หันก็ไม่ได้อันเนี้ยคือแบบใช่เลยอะแต่ว่าถ้าแบบว่าก็อาจจะแบบ
เออ
overspray
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่ามันหนักไปนิดนึง
อืม แต่กลิ่นเนี้ยคือรู้สึกว่าผู้ชายฉีดอาจจะแบบคือถ้าเป็นผู้ชายที่คือไม่รู้อะรู้สึกว่าผู้ชายแบบมันไม่ได้เหมาะกับผู้ชายขนาดนั้นอะแต่ว่าถ้าอยู่บนตัวผู้หญิงแล้วคือ10นิ้วจริงๆคือดีมาก
อืม ชัวร์ใช่ ผมว่าผู้ชายข้ามแบบ <laughs> ให้คุณผู้หญิง
จริงจริง
จริงอันนี้พูดจริงแบบว่าเขาทำมาเพื่อผู้หญิงครับ
ผู้หญิงอืมจริงครับ
<laughs> ต่อไปเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน Serge Lutens La Fille de Berlin นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ดัง
หนัง
แทบจะที่สุดของ Serge Lutens แล้วนะ
ของบ้านสักอืม
ก็เป็น feel กุหลาบเหล็กที่แบบอันเนี้ยจะให้ feel unisex เลยผมคิดว่าถ้าผู้หญิงใช้ก็จะเป็น feel
smart อะ
ใช่ smart เท่ office lady แบบมี power นิดนึง ถ้าผู้ชายใช้อะก็อาจจะดูแบบอ่อนลงมาหน่อย แบบว่าเรียกว่าอะไรนะอ่อนช้อยลงมาหน่อยแบบ feminine เล็กๆ
อืม
ติดแบบสำอางนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ ตอนแรกอะเปิดมามันก็จะกุหลาบเลย เพราะว่าพอไปสักพักอะกลิ่นเหล็กมันจะเริ่มมาแล้วแล้วรู้สึกว่าไอ้กลิ่นเหล็กอะมันเป็นเสน่ห์แบรนด์อื่นเขาไม่ค่อยมีอะนอกจากแบบ
อืม
Serge Lutens แต่ Serge Lutens ทำกลิ่นเหล็กแบบเท่มากจริง
ดี มันมีความออกเย็นๆด้วยนะตัวเนี้ย
อืมใช่ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยก็อย่าเผลอไปฉีดใส่เสื้อนะครับ
ม่วงเสื้อขาวนี่คือม่วงแน่นอน
<laughs> ม่วงแน่ ดูสีครับโอ้โหเข้มปัดต่อไปนะครับ
ครบมาก
มาที่แบรนด์ไทยนะครับผม Tada Parfumier นะครับผม Rose and Thorn เป็นตัวที่ผมซื้อมาปุ๊บแทบจะไม่ได้หากุหลาบอื่นเลย เอาตรงๆ เพราะว่าแบบจบอะ
ครบจบอืม
จบ มันคือกุหลาบที่ผสมความสำอางลงไปเยอะมาก ความแบบแป้ง ความแบบ matte ความลิปสติก
อืม
ความแบบซาติน คือมันมีทุกอย่างที่คุณแบบนึกออกว่ากุหลาบบวกกับความหรูหราความสำอาง คุณเอามาบวกกันนะมันออกมาเป็นกลิ่นนี้หมดเลย
อืม
ผู้หญิงใช้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเซ็กซี่หรูไปเลย
เซ็กซี่
แล้วก็ผู้ชายใช้ก็จะแบบดูแบบ ลึกลับอะดูแบบมีอะไรน่าค้นหามากๆถ้าใครที่แบบเบื่อกุอาจจะแบบเบื่อกุหลาบเดิมๆที่แบบกุหลาบไปเลย
อืม
ลอง Rose and Thorn ได้ครับ
คือได้ลองจากน้องเหนือแล้วรู้สึกว่าเออดีมากนะมันเป็นกุหลาบที่เออหวานแหละมันไม่ได้หวานแบบมึนหัวมันคือหวานแบบพอดีมากๆหวานที่คุณสามารถใช้ daily ได้ไหมก็อาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวแต่ว่า prefer ช่วงกลางคืนอยู่ดีนะมันดูเป็นกลิ่นที่แบบโหถ้าคุณอยู่ในมุมมืดๆหน่อยในร้านแบบผับบาร์อะไรเงี้ยแล้วคุณฉีดกลิ่นเนี้ยโอ้โหดูแบบเท่มากอ่ะ
อืม อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
มันเซ็กซี่มากๆพี่
ตัวสุดท้ายไฮไลท์ของวันนะครับ Maison Francis Kurkdjian นะครับ Oud Satin Mood ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะชื่อเสียงเรียงนามเขาเยอะ
อืม อืม
อูดกุหลาบแจมมี่
กุหลาบแจมี่
feel แบบกลางคืนอ่ะก็คือเที่ยวกลางคืนเลยผมคิดว่าอันนี้มันก็ serve purpose ของมันได้ดีอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าถ้าฉีดกลางวันก็อาจจะแบบยิ่งเป็นเมืองไทยอ่ะ
โอ้โหยากอ่ะ มึน
เออมันเดินห้างได้ไหมหรอก็คิดว่าอาจจะยังหนักไป
หนักไปใช่สำหรับคนรอบข้างด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือต้องกลางคืนเท่านั้นเลยเที่ยวกลางคืนเที่ยวผับแต่ว่าแบบถ้าบอกว่าแบบทาดาแบบอยู่ในมุมมืดอ่ะอันนี้คือแบบสปอตไลท์อ่ะ
แต่คือ อืม มืด อืมอืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแบบลึกลับอยู่ข้างหลังอันนี้จะเป็นแบบกูเต้นอยู่
อืมอืม
<laughs> กูเต้นอยู่แบบกลางฟลอร์อะไร
<laughs>
<laughs> ก็จะเป็นตัว top แล้วแหละสำหรับแบบการเที่ยวตัวเที่ยวกลางคืน
ใช่ แต่มันมีตัว X-ray อยู่เหมือนกันนะก็คือตัวนั้นก็คือยังไม่ลองกันแต่ว่าเขาบอกว่าแบบกลิ่นมันแบบมีความลึกลึกซึ้งมากกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็สำหรับพี่ก็
<laughs> ผมว่านี่ก็ลึกแล้วนะจะมีเอ็กซ์เซอีกเหรอ
ดีแล้วอ่ะมัน เออมันค่อนข้างที่จะแบบทำให้คุณ outstanding มากๆเลยนะกลิ่นเนี้ยคุณฉีดก็แบบไม่เกิน10ปีอ่ะผมพูดได้เลยว่าสมมุติแบบเป็นคนรู้จักหรือว่าเดินผ่านอะไรเงี้ยคือแบบต้องถามมาว่าเฮ้ยฉีดกลิ่นอะไรวะคือมันแรงมากๆเลยทุกคนจริงๆนะ
แล้วยิ่งแบบนะเที่ยวผับอ่ะ
เออจริงๆ
มาแน่เดี๋ยวมีคนทักแน่
ใช่มันเป็น feel แบบระยะที่คนอื่นได้กลิ่นอ่ะเขาจะได้กลิ่นความเป็นกุหลาบ jammy แต่ว่าถ้าคนเข้ามาคุยกับบทสนทนาใกล้ๆตรงนี้ของคุณแบบรอบๆคุณนะคุณจะได้ความเป็นอูฐที่แบบดูอบอุ่นลึกลับแปลก outstanding
แล้วแบบคนเล่นน้ำหอมเนี้ยมาถามไม่ใช้เลยอู Satin Mood โอ้โห
เออ
taste ดีจัด
จริง
<laughs> เหมือนแบบเหมือนตอบว่าแบบผมคุณฟังเพลงอะไรผมฟังแบบ Radiohead อะไรเงี้ย <laughs> จริงจริงสำหรับ10ตัว
โอ้คลาสสิก 10เหรออ๋อ10เลยเหรอเนี่ยเฮ้ย10เลยเหรอ
น้ำหอม 10ป่ะ 10สิ
เฮ้ยนี่คือ10ตัว
ใช่ครับผมก็สรุปไปง่ายๆนะครับว่าก็ฝั่งพี่พีเป็นแบบ5ตัวที่แบบว่าใช้ได้
อืม
casual หน่อย
daily ได้
daily casual อย่างเงี้ยของผมก็จะแบบกลางคืน formal นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ไปตามกันได้นะ
นะครับตามก็ต้องช่องน้องเหนือด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นน้ำหอมรวมใหม่ต้องบอกว่ารวมน้ำหอมกุหลาบใกล้วันวาเลนไทน์แล้วคุณไม่รู้จะเลือกกลิ่นไหนดีที่มันเป็นกุหลาบเราคัดมาให้แล้วครับ10ตัวในวันวาเลนไทน์นี้มีใครเลือกน้ำหอมกุหลาบตัวไหนก็ลองมาคอมเมนต์แชร์ด้านล่างครับเดี๋ยวพวกเราไปอ่านบ๊ายบาย